นี่นะคะฝนตกนะคะ ลุงมาส่งนะคะ ถึงบ้านแล้วนะคะ ลุง ก็ใช้สิทธิ์เรียบร้อยป้าก็ใช้สิทธิ์เรียบร้อยแล้วแม่ดาก็มาใช้สิทธิ์นะคะ อ้าว เอ๊ะเผลอ ฝนตกแห้งบ่ อ้าวฝนยังตกปล่อยๆอยู่นี่ อ๋ออันนี้ปลูกถั่วอ้าว เบ้บอกว่าให้ไปรับเบ้
ฝนตกไปยังไงเนาะ
ว้านี่นางคือมอมแมมแท้ลูกฮะ
ไป ไปขอตังค์กับเบ๊ะ
โอ้ยเห็นหน้าเบ้แล้วสิมาขอตังค์อีกแล้วบ่
เร็ว ขอตังค์กินนม
อย่าลง
ไป
อย่าลง
อายุคนนั้นมาแท้
เอาเขายังมีมาหอดอยู่บ่
มี ไปที่เรา
เขาก็ยังมีมาหอดอยู่ นางขึ้นหอดเบะบ่ลูก ขึ้นหอดเบะบ่อ้าวสวัสดีแม่ เอฟ ซี หน่อยเร็ว สวัสดีแม่ เอฟ ซี หน่อยเร็วสวัสดีค่ะกันสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอ้าว สวัสดีค่ะไม่ได้เลย ฮะ โอ้หลานอยากกินไอติม
กัดเมื่อแล้วพูด
อยากกินติมมาลูก มาแม่ใส่ให้มา
เจอแล้วว่า
อย่าเพิ่งกัดลูกมานี่มา
ติ่มพัดเป็นน้ำไปแล้ว กล้วย
โอ้ยเอาไอติมมาฝากหลานดูสิดูสิมาดูสิ
เจอแล้วเรากัดเป็นหูแล้ว
ยังอันใหม่นะ น่าเลยจะกินติมมาลูกอ่ะจ้าก่อนเร็วจ้าก่อน จ้าก่อนเร็วจ้า จ้าเด้อ
พูดด้วยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พูดจ้าด้วยพูดจ้าด้วย
ขอบคุณ เอาไอติมมาจาก ไอติมโรงทานมาจากแอดมินทานตะวันนะคะเดี๋ยวดูดูซิว่ามาถึงหลานนี่มันจะเป็นยังไง
พูดจ้าด้วยค่ะ
มันจะ จะยังอยู่ไหม ตาเบิกเบิกเบิกเปิดเบิกกันดู โอ้โห ไอติม ต้องแช่เย็นก่อนนะลูก
เนี่ยบอกอยู่
ต้องเอาไปแช่เย็นก่อนนะเพราะว่ามันมันละลายหมดแล้ว
เป็นน้ำไปแล้ว
มันละลายหมดแล้วค่ะขอบคุณค่ะกัน ขอบคุณค่ะ
จ้าพูดด้วยพูดจ้าด้วย
กินซดซดโอ้ยอ่ะ ซดกินเลยลูกซดกิน อร่อย
พูดจ้าด้วย
เออลูฟี่ลูฟี่ มาเร็วซดกินเร็ว โอ้อร่อยเนาะอร่อยอร่อยอร่อย
ชุดเร็วชุดเร็ว เออไม่เอาป๊าป๊าไม่เอาเห็นไหมมันที่ชื่อเฮิรนนะเม นั่นแหละมันมีเป็นไอตี
พี่ เดี๋ยวแทรกก่อนลูกแทรกก่อน มันต้องเอาไปเสียสองฟิตเลย
เท่ไปแล้ว
ใช้สิทธิ์ก่อนนะคะ สตาร์ทรถก่อน เมื่อกี้ลุงมาส่งเนาะก็เลย
เติมน้ำมันให้น้ำนี่ได้ไหม
ฮะ
เติมน้ำมันให้น้ำนี่ได้
รถคันนี้มันขี่ไม่ได้บอก
ขี่ได
ฮะ
ขี่ได
คันนี้ไหม
อันเลย ขี่ไดก็เติมน้ำมันน้ำแน่
คันนั้นเลย
คันนั้นก็ขี่ได้คันเรือก็ขี่ได้เบิดล่ะ
คันนั้นขี่ดีกว่า
คันนี้เนี่ยเบรกเบิด
เออเบรกหมดสวัสดีค่ะสวัสดียามเที่ยงนะคะ แม่ดาก็เดินดูเห็ดนะคะหาเห็ด เห็ดอะไรนะเห็ดแทดเห็ดทา เห็ดค่อนทั่งนะคะย่าเก็บตรงไหนเนาะเห็ดค่อนทั่งเนาะ นี่นะคะแม่ดาก็ได้มาแล้วนะคะ เห็ดแทดเห็ดทาเห็ด เห็ดกอหญ้านะคะแล้วก็ยอด ยอดผักอะไรนะยอดผักบวบนะคะว่าจะไปแกงเที่ยงปุ๊จะไปทำข้าวผัดเนาะ อุ้ยเห็ดอะไรทำไมดอกใหญ่จัง โอ้ยเห็ดสีชมพูโอ้โหคิดว่าเป็นเห็ดละโงก กำลังเดินตามหาเห็ด เห็ดเพาะไม่ใช่ เดินตามหาเห็ดแทดเห็ดทาเห็ด กอหญ้าเนาะหรือว่าเห็ดค่อนทั่งค่อนตีนั่นแหละ แถวนี้มีบอมีบอ มาดูเห็ด พึ่งสิขึ้นหรือยังเห็ดพึ่งเห็ดละโงก ตามหาเห็ดไปแกงนะคะมื้อเที่ยงนะคะ เขาว่าเห็ดละโงกออกแล้วอยู่ทางกกกอกกกตุ้ม โอ้ดอกไม้สวยจังเลย ไม่มีเห็ดสักดอก โอ้แต่ว่าดอกไม้สวยมากเลยเนาะ นี่ลมพัดเย็นๆนะคะยาม ยามเที่ยง หิวแล้วหิวแล้ว ไม่เจอเห็ดสักดอกเลยเดี๋ยวไปดูเห็ดละโงกสิ ไม่แน่นะถ้า เจอเห็ดละโงกแล้วโอ้โหสุดยอดเลยนะเนี่ย โอ้ดาวเรืองไหม ได้น้ำแล้วก็ได้แสงแดดอุ้ยเหลืองอร่ามงามแท้ จะมาดูเห็ดละโงกต้นนี้นะคะ ต้นนี้ต้นจิกนะคะโอ้นี่ไง หมากจิกหมากหั่ง โอ้ ตรงนี้แหละ ตรงที่เห็ดละโงกเกิด โอ้เราต้องเอา เขาเรียกว่าอะไรนะดินมันคุมเกินไปเนาะ เราต้องเอาเสียมมาขุดออก โอ้นี่เด่น หมากจิกต้นจิก ทุกปีนะตรงนี้มันจะเกิดก่อนหมู่นะเห็ดละโงกนะ โอ้ เห็ดแถวนี้สิ ว่าขึ้นหรือเปล่า เห็นบอกว่าเห็ดแถวนี้ก็ขึ้นนะ ต้องดูดีๆ เห็ดตรงนี้แหละมันขึ้นดีดีนะ เห็ดแดง เห็ดน้ำหมาก เห็ดเพาะ เห็ดผึ้ง ยังไม่ขึ้น อยู่ใต้ต้นจำปาเนาะ เอ้า รถมินน้อย เห็นรถมินน้อยแล้วคิดถึงมินน้อยจังเลยอ่ะ ขึ้นมาเก็บนี่ก่อนนะ เออ เก็บไว้นี่ก่อน
วันนี้หนึ่งชั่วโมงแล้วนะเดี๋ยวขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะขอบคุณที่ทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ
เออตรงนี้ก็ได้
นะคะข่อย ตาข่อย กราบขอบพระคุณนะคะ ที่ยังอยู่ด้วยกันหนึ่งชั่วโมงนะคะแม่ดาก็จะขอลงไลน์ก่อนนะคะกราบขอบพระคุณนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะต้องขออภัยนะคะ ที่ไม่อ่านเด้อนะคะ คุณจำลองสวัสดีครับ